สวัสดีค่ะพี่น้อง พระเจ้าอวยพรทุกๆท่านนะคะ เราอยู่กันที่ปฐมกาลบทที่ 16 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในปฐมกาลบทนี้เนี่ย อับราฮัมแล้วก็ซารายนะคะ ยังรอคอยพันธสัญญาของพระเจ้าที่จะประทานบุตรให้นะคะ ซารายไม่สามารถมีลูกได้ จึงบอกให้อับราฮัมเนี่ยมีลูกกับนางทาสชาวอียิปต์ชื่อว่าฮากา โดยคิดว่านี่อาจจะเป็นวิธีที่พระเจ้าทำให้พระสัญญาเป็นจริงนะคะ อับราฮัมทำตามที่ซารายภรรยาของเขาบอก แล้วฮากาก็ตั้งครรภ์จริงๆนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยฮากาก็เริ่มดูหมิ่นซาราย ซารายก็มีความโกรธมาก แล้วก็ปฏิบัติต่อฮากาอย่างรุนแรงนะคะ ฮากาจึงหนีออกไปยังถิ่นทุรกันดาร ซึ่งที่นั่นเนี่ยทูตสวรรค์ของพระเจ้าก็มาปรากฏแก่ฮากา แล้วก็ปลอบโยนเธอนะคะ และบอกว่าให้เธอกลับไปหาซาราย และยอมอยู่ใต้อำนาจนะคะ ทูตสวรรค์ยังให้คำสัญญาว่าลูกชายของเขา ลูกชายของเธอเนี่ยจะกลายเป็นชนชาติใหญ่ และบอกให้ตั้งชื่อเขาว่าอิชมาเอลนะคะ ซึ่งแปลว่าพระเจ้าได้ยินนะคะ ฮากาจึงเรียกพระเจ้าว่าเอลโรอี แปลว่าพระเจ้าผู้ทรงเห็นข้าพเจ้า ในปฐมกาลบทที่ 16 นี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทเรียนอะไรบ้างที่เราได้จากในปฐมกาลบทนี้นะคะ แยกออกเป็นทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อแรกก็คือความใจร้อนอาจนำไปสู่ปัญหา ซารายนะคะ และอับราฮัมเนี่ยพยายามที่จะทำให้พันธสัญญาของพระเจ้าสำเร็จด้วยวิธีของตนเองนะคะ ก็เลยทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็ความเจ็บปวดนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือพระเจ้าเนี่ยทรงเห็นแล้วก็ใส่ใจคนที่ถูกทอดทิ้ง แม้ฮากายนะคะจะรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็ถูกผลักไสให้ออกจากเมือง แต่พระเจ้าก็ยังทรงเห็นเธอนะคะ แล้วก็ทรงดูแลเธอปลอบประโลมเธอนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงรักษาพันธสัญญาในเวลาของพระองค์นะคะ แผนการของมนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะแทนที่แผนการของพระเจ้าได้นะคะ เราต้องเชื่อมั่นในเวลาและวิธีของพระเจ้านะคะ นั่นก็คือเราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เชื่อในเวลาของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าให้สิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ และสุดท้ายก็คือพระเจ้าได้ยินเสียงร้องทุกข์ของผู้ที่ทุกข์ใจนะคะ ชื่ออิชมาเอล ซึ่งแปลว่าพระเจ้าได้ยินนั้น พระเจ้าบอกให้ฮากานะคะ ตั้งชื่อนี้ให้กับลูกชายของเขา เป็นเครื่องหมายเตือนใจว่าเมื่อเราร้องทูลขอต่อพระเจ้านะคะ พระเจ้าทรงรับฟังเราเสมอนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะกลับมาหาพระเจ้าแล้วค่ะทุกท่าน